สวัสดีครับผมมาครับมา วันที่ มาจอดดูทะเลครับ มานะครับผมนี่นะครับ จอดซื้อกาแฟกินก็มาดูน้ำหน่อยครับโอ้ รอยมันพัด รอยน้ำพัด ทรายขึ้นมานี่ครับ ทำไมน้ำแรงยังครับ น้ำแรงครับผมนี่ ลอยน้ำขึ้นมาทั้งนี้นะครับ คลื่นแรงครับ แต่ก่อนนู่นหาดอยู่นู่นอันนี้ขึ้นมา ขนาดนี้นะครับ จะขึ้นมาถึงถนนแล้วครับนี่ จะขึ้นมาถึงถนนแล้ว เสียงได้ยินเสียงทะเลไหมครับเสียงคลื่นครับนี่ครับ รอย พัดต้นสน คลื่นแรงอยู่ครับผม คลื่นแรงอยู่ครับพัดต้นสนไปเลยครับผม ถือว่าคลื่นแรงครับเนี่ย คลื่นแรงอยู่ครับผม ต้นสนจะล้มหมดแล้วครับ ต้นสนจะล้มหมดแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปผมก็ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ก็มาจอดดูคลื่นทะเลครับนี่ครับ แต่ก่อนเป็นต้นสนหมดเลยครับต้นสนต้นหูกวางฮะ นี่ก็ เจอคลื่นซัดขึ้นมาหมดแล้วครับ ทรายก็ขึ้นมาสูงแล้วครับผม เจอทรายก็ขึ้นมาสูงหมดแล้วครับผม เจอทรายก็ขึ้นมาสูงหมดแล้วครับ ขึ้นมานี่หมดแล้วนี่ครับผม ทับถมนี่หมดแล้วครับ พัดต้นสนต้นหูกวางล้มหมดแล้วครับเหลือแต่ยอด เจอทรายเจอน้ำทะเลขึ้นมา น้ำขึ้นมาครับ น้ำขึ้นมามันไหลพัดขึ้นมาหมดเลยครับผม น้ำแรง คลื่นแรงครับ คลื่นแรงมากครับนู่นครับมีแต่คลื่นใหญ่ๆครับผม ตุ้ม ตุ้ม คลื่นใหญ่ๆมาทางนี้ครับ คลื่นใหญ่ๆมาทางนี้ คลื่นใหญ่มาแล้วมา แล้วมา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 แล้ว มาครับ มาครับผม คลื่นมาแล้วว้าย เจอตัวน้อยผมมานี่โอ้ยชอบใจนะครับผม แต่คลื่นแรงครับโอ้น้ำเขียวปัดแล้ว น้ำเขียวปัดเลยครับผมเห็นไหมครับ น้ำเขียวอ้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้ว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  น้ำเขียวเลยครับ ไปแล้วครับผมมานี่ครับ คลื่นแรง โอ้ สนามบิน ภูเก็ตกำลังขึ้นครับ เห็นไหมครับเครื่องบินกำลังขึ้น ไปแล้วครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับผม คลิปสั้นๆครับมาถ่าย ให้ดูครับนี่ครับ ก่อนเป็นป่าสนนี่ครับเจอคลื่นพัด มาต้นสนล้มหมดเลยครับผม เจอต้นสนล้มหมดนะ คลื่นก็สูง ไปแล้วครับโอ้มากับคู่ใจครับมากับคู่ใจ คู่ใจเบอร์ 3ครับ ไปแล้วครับโอ้ มีของกินมีอะไรครับ ไปแล้ว นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับนี่ครับมาจอดเที่ยว จอดดูครับน้ำขึ้นมาแรง มีอีก 5 เมตรก็ถึงถนนแล้วครับผมคลื่นแรงมากเลยครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ